สวัสดีค่ะ จะถามเรื่องหักกลบลบหนี้ค่ะ
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
บริษัทว่าจ้างบริษัท A ก่อสร้างอาคารสำนักงานและโรงงานให้บริษัท แต่การก่อสร้างล่าช้าเกินระยะเวลาที่ตกลงกันไว้ บริษัท A ต้องจ่ายค่าปรับตามสัญญาที่กำหนดกันไว้เป็นรายวันให้บริษัท เมื่อก่อสร้างอาคารสำนักงานและโรงงานเสร็จ บริษัทต้องจ่ายเงินค่างานก่อสร้างงวดสุดท้ายให้กับบริษัท A ตามสัญญา แต่ขณะเดียวกันบริษัทก็จะเรียกเก็บค่าปรับการก่อสร้างล่าช้าตามสัญญาที่ตกลงกัน บริษัทและบริษัท A จึงตกลงจะหักกลบลบหนี้ระหว่างค่างานงวดสุดท้ายกับค่าปรับ สมมุติค่างานงวดสุดท้าย หนึ่งร้อย หักค่าปรับ สิบ เหลือ เก้าสิบ ถามว่าบริษัทจะหักภาษี ณ ที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินค่างานงวดสุดท้ายที่ต้องจ่าย เก้าสิบ บาท หรือจำนวนเงินค่างานงวดสุดท้ายตามสัญญา หนึ่งร้อย บาท
บริษัทต้องหักภาษี ณ ที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ของเงินค่างานงวดสุดท้ายตามสัญญา หนึ่งร้อย บาทครับ กรณีบริษัทเรียกเก็บค่าปรับและหักกลบลบหนี้กันเป็นเรื่องทางบัญชีครับ
แล้วบริษัทต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับค่าปรับไหมคะ
ไม่ต้องครับ เพราะเงินค่าปรับไม่ใช่เงินค่าบริการที่บริษัทได้ให้บริการกับบริษัท A แต่เป็นเพราะบริษัท A ก่อสร้างล่าช้า บริษัทจึงเรียกเก็บค่าปรับตามสัญญาที่ตกลงกัน บริษัทจึงไม่ต้องเรียกเก็บภาษีมูลค่าเพิ่มครับ แต่บริษัทยังคงต้องนำเงินค่าปรับไปถือเป็นรายได้อื่น เพื่อเสียภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ